แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับ Gaurav Guided Bomb และราคาสำหรับช่อง Focus on Bam เป็นภาษาไทยพร้อมด้วยคำนำช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขีปนาวุธไปจนถึงอาวุธลับระดับสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระเบิดนำวิถีที่ถูกพัฒนาขึ้นอย่างล้ำลึกโดยประเทศอินเดีย นั่นก็คือ Gaurav Guided Bomb ระเบิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจโจมตีอย่างแม่นยำและทรงพลัง พร้อมกับจะพูดถึงราคาประเมินที่น่าสนใจมากในตอนท้ายของคลิปนี้ ระเบิดนำวิถี Gaurav ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมล่าสุดที่อินเดียได้ผลักดันออกสู่เวทีโลกภายใต้โครงการ Make in India ซึ่งสนับสนุนโดยองค์กรวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันประเทศ หรือ ดี อาร์ ดี โอ หน่วยงานนี้มีหน้าที่หลักในการพัฒนาอาวุธและระบบยุทโธปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองทัพอินเดีย โดยเฉพาะในการรบสมัยใหม่ที่ต้องพึ่งพาความแม่นยำและการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมมากขึ้น Gaurav Guided Bomb ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งกับเครื่องบินรบต่างๆของอินเดียเช่นสุคอยสุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ เอช เอ แอล Tejas หรือแม้กระทั่ง เอ็ม ไอ อาร์ เอ จี อี สองพัน ซึ่งการออกแบบนี้ทำให้ระเบิดสามารถบูรณาการเข้ากับระบบของอากาศยานได้ง่าย โดยไม่จำเป็นต้องดัดแปลงเครื่องบินมากนัก จุดเด่นของ Gaurav คือความสามารถในการนำวิถีอย่างแม่นยำด้วยระบบนำทางสองชั้น ประกอบด้วยระบบ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System และระบบ จี พี เอส หรือ Navid ซึ่งเป็นระบบดาวเทียมของอินเดียเอง ด้วยระบบนำวิถีเหล่านี้ทำให้ Gaurav สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ โดยมีรัศมีการยิงที่อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับความสูงขององค์การปล่อยระเบิด ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินสามารถปล่อยระเบิดจากระยะที่ปลอดภัยโดยไม่ต้องบินเข้าใกล้เขตป้องกันทางอากาศของศัตรู นี่คือความได้เปรียบอย่างมากในสงครามสมัยใหม่ นอกจากความแม่นยำแล้ว Gaurav ยังมาพร้อมกับหัวรบที่มีพลังทำลายสูง สามารถเจาะทะลวงเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรงได้ ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ฐานปืนหรือคลังอาวุธด้วยพลังทำลายล้างระดับสูงนี้ระเบิดชนิดนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการโจมตีแบบ Surgical Strike หรือการโจมตีเฉพาะจุดที่สำคัญต่อข้าศึก และช่วยลดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เป้าหมายได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Gaurav น่าสนใจคือการพัฒนาระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ซึ่งรวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบ Mission Computer ของเครื่องบินช่วยให้สามารถตั้งเป้าหมายล่วงหน้า และปรับแต่งพารามิเตอร์ต่างๆ ก่อนการปล่อยระเบิดได้ตามสถานการณ์จริง ระบบนี้ทำงานร่วมกับระบบนำวิถีเพื่อให้แน่ใจว่าระเบิดจะไปถึงเป้าหมายอย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนหรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย โครงสร้างของ Gaurav ถูกออกแบบมาให้สามารถต้านแรงดันอากาศสูงขณะตกลงด้วยความเร็วที่สูงมาก โดยตัวระเบิดจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอก พร้อมปีกพับได้ที่ช่วยให้ควบคุมทิศทางระหว่างบิน และเสถียรในช่วงสุดท้ายก่อนถึงเป้าหมาย โดยวัสดุที่ใช้ในโครงสร้างเน้นความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้สามารถบรรทุกระเบิดได้หลายลูกต่อภารกิจ ดี อาร์ ดี โอ ยังระบุว่า Gaurav มีความสามารถในการปรับแต่งหัวรบได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบระเบิดแรงสูง ฮี หัวรบเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งหัวรบที่ออกแบบเฉพาะสำหรับภารกิจทำลายสนามบิน ศูนย์ควบคุมหรือโครงสร้างสื่อสารของข้าศึก นี่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการใช้งานและการออกแบบให้ตอบโจทย์ในหลากหลายสมรภูมิ ความสำเร็จในการทดสอบของ Gaurav ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศอินเดีย โดยระเบิดนี้ได้ผ่านการทดสอบหลายครั้งในพื้นที่ยิงทดสอบของอินเดีย เช่นโพคารันและบาลาโซ ซึ่งการทดสอบในแต่ละครั้งแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและเสถียรภาพของระบบ โดยมีอัตราความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สิบ เมตร ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในมาตรฐานของอาวุธนำวิถี นอกจากความสามารถทางเทคนิคแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Gaurav เป็นที่จับตามองในเวทีโลกคือความคุ้มค่าในด้านต้นทุนการผลิต โดยระเบิดลูกนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถผลิตได้ในประเทศอินเดียเกือบทั้งหมด ซึ่งช่วยลดต้นทุนลงได้อย่างมหาศาล เมื่อเปรียบเทียบกับระเบิดนำวิถีจากต่างประเทศที่ต้องนำเข้าเทคโนโลยีหลายส่วน นี่คือจุดแข็งที่ทำให้อินเดียสามารถจำหน่ายอาวุธชนิดนี้ให้กับประเทศพันธมิตรได้ในราคาที่แข่งขันได้ ในเรื่องของราคานั้นจากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ราคาประเมินของ Gaurav Guided Bomb อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านรูปีอินเดียต่อลูก หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สี่แสน บาทขึ้นอยู่กับรูปแบบของหัวรบและระบบควบคุมที่ใช้ ซึ่งราคานี้ถือว่าต่ำกว่าระเบิดนำวิถีของสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปที่มีราคาสูงถึงหลายล้านบาทต่อลูก โดยที่ยังคงประสิทธิภาพในระดับใกล้เคียงกัน นอกจากนี้อินเดียยังมีแผนที่จะพัฒนา Gaurav รุ่นต่อไปที่มีระยะยิงไกลขึ้นความแม่นยำสูงขึ้นรวมถึงระบบนำทางที่สามารถหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ ซึ่งจะทำให้ระเบิดนี้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของกองทัพอินเดียในอนาคต และอาจจะกลายเป็นสินค้าส่งออกที่น่าสนใจสำหรับตลาดอาวุธในประเทศกำลังพัฒนา อีกหนึ่งสิ่งที่ควรกล่าวถึงคือความเป็นไปได้ในการส่งออก Gaurav ไปยังประเทศพันธมิตรของอินเดีย เช่นเวียดนามอินโดนีเซียแอฟริกาใต้ หรือแม้แต่ประเทศในตะวันออกกลางที่มีความต้องการอาวุธแม่นยำในราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งหากอินเดียสามารถรักษาคุณภาพการผลิตและบริการหลังการขายได้ดี ระเบิด Gaurav อาจจะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธส่งออกหลักที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ เมื่อพิจารณาจากทุกแง่มุมแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคการใช้งานจริงความคุ้มค่าราคาหรือศักยภาพในการส่งออกระเบิด Gaurav Guided Bomb ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมอาวุธอินเดีย และเป็นตัวอย่างขององค์การพึ่งพาตนเองในยุคที่หลายประเทศเริ่มหันกลับมาพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศแทนการนำเข้า หากใครติดตามเทคโนโลยีทางทหารอยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus on Bam ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอาวุธใหม่ๆที่ทั่วโลกกำลังจับตามองไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีขีปนาวุธ หรือเทคโนโลยีป้องกันภัยที่น่าทึ่งที่สุด แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการชื่อคลิปคำอธิบายและแฮชแท็กสำหรับคลิปนี้ด้วยแจ้งมาได้เลยครับผมพร้อมจัดให้